มาดูนะครับใส่ ยางดอกมาไถนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนล้อครับ นี่นะครับ อันนี้ใส่ล้อเหล็กครับ อันนี้ใส่ยางนะครับ อันนี้ทีมงานอะไรครับ
ก็น้องตั้มครับ
อันนี้ทีมงานทอนน้องตั้มนะครับ โอ้ดูครับ โอ้ ไล่ตูดเลยครับ โอ้ ล้อเหล็กไปดีเหมือนกันนะครับ โอ้ ดูล้อยางของเราครับ โอ้ ไปได้เหมือนกันนะครับ เหมือนฐานมันไม่เข้าเลยนะครับ โอ้ ไปได้อยู่ครับ ดูตัวแรงของทีมงานนะครับโอ้นี่นะ โอ้ อันนี้คือที่เด็ดของเราครับ ไม่ต้องถอนล้อครับ เดี๋ยวเสียเวลาครับ โอ้ โอ้ โอ้แรงจัดนะ โอ้นี่ เอาว่าไงครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้นอนขับเลยนะครับพี่น้อง โอ้
จัดนะครับ
สุดยอดเลยครับ สุดจัดเลยครับทีมงานนี่ครับ
แถมพิษร่างด้วยนะครับ
โอ้ไถผิดร่องอีกนี่พี่น้องนะ
ไม่ยอมเลย
ไถเบนไม่ต้องเหนื่อยฮะพี่น้องนะ โอ้ สุดจัดครับ อะไรครับนี่ โอ้ มาดูที่เด็ดเรานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ET 110นะครับ เดิมๆอันนี้ก็เป็น RC 100นะครับ อันนี้คือผู้ช่วยครับ โอ้ นี่นะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย